ม่งแรงแน่เลย
นี่
เอ้าแช่
นี่ไงนี่ไง
อาไฟสัตว์
ตาย
มึงมึงดูรู้จักเลซี่ไน
แช่ตาย
โอเคเหลือสี่คนแล้วเว้ยโอเค
ท์ป่ะไอ้สัส
รอเลย เราวนรอดีกว่า
เดี๋ยวเจอเดี๋ยวเจอ
รอ
หาหลัง
ไนท์
วนรอ
ไอ้แจ็คแอดเนี่ย
เดี๋ยวเจอไนท์เอ็นอีขึ้นมาร้องไห้
ถ้ามันเดินมานี่ ถ้ามันเดินมาเราได้เปรียบนะเนี่ย
พี่ใครมีคอนเวิร์ตขอคอนเวิร์ตหน่อยคู่นึง
จำกันไหม
มากับพี่มากับพี่
จริงๆศพตรงแคมป์นั้นมันมี Converse drop นะ
พี่เดยอยู่ไหนอะ
โอ้นี่เกย์ชัดๆเมากับพี่นี่เกย์
ไม่ได้เก็บมาเหรอ
เนี่ย
ชัด
เฮีย มันมายังวะช่วยกันดูดิ
ผมมี ผมมี
ขับรถวนขับรถวนแถวเนี้ย
ยา กล่องนะ
ๆเฮ้ยเราลองจริงเราไปอยู่ตรงนู้นก็ได้น่ะ
ตรงไหนอะ
ในภูมิ
ในภูมิเหรอพี่ว่ามันเห็นวะ
ในภูมิ
พี่ว่ามันมาซ้ายมือเดี๋ยวขับรถวนดูก่อนนะอยู่ใกล้ๆกันไว้นะ
ใน อยู่ในภูมิแล้วกันนั่งในภูมิเหรอ
โอ้ยเจ็บ
อยู่อยู่อยู่ใกล้ๆกันไว้นะเดี๋ยวพี่ขับรถวนดูก่อน
เดี๋ยว เดี๋ยวผมอยู่กับ
มีความต้องการทางแพทย์สูง
พี่อะไร
เฮ้ยไอโรมิโอ
ครับผม
มาสุม มาสุมในภูมิ
มาสุ่มในผม ให้ผมตรงไหนอะ เจอปะ
นะสไนสไนไปซุ่มกับเขาเลยสไนอะ
นี่นี่ต้องเลยบอกว่านี่นี่
เอาเฮีย ต้องหุมต้องหุมขับรถวนเลยเดี๋ยวมันก็เดินมา
เชื่อป่ะคิงยังไม่ได้ยิงปืนใส่ใครเลย
เฮ้ยเจอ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 
ตรงไหน
ทิศทิศทิศ
เอส อีเอส อี เอส อี หลังต้นไม้ เอส อี หลังต้นไม้หนึ่งตัว เอส อี หลังต้นไม้หนึ่งตัวเนี่ยตรงหน้าพี่เนี่ยเห็นปะเห็นรถพี่วนปะ มันอยู่ข้างหน้าเนี่ย
เห็นเห็น
ต้นไม้ต้นไม้สามต้นอ่ะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยหลบดิหลบดิ
เจอแล้ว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 
อยู่หลังต้นไม้ระวังใครไอ้คิงเนี่ย
เจอแล้ว
พุ่มไม้ตรงไหนวะ
เดี๋ยวอ้อมให้เดี๋ยวอ้อมให้เนี่ยต้นไม้ข้างหน้าเฮ้ยใครขับรถจิ๊บอ่ะเนี่ยมันนั่งอยู่น่ะ เดี๋ยวพี่ยิงให้เฮ้ยมันวิ่งแล้วมันวิ่งแล้วยิงดิตัวไหน
ไหนวะมันอยู่ไหนวะ
มันอยู่ในพุ่มเนี่ย
ไม่เห็นละ
เนี่ยชนแล้วเนี่ยไอ้เหี้ย
อ้าวเหี้ย
เอาตาย
อือ
สะบัดเลย
รอรอรอเฮ้ย
แหมคิดว่า
ไปวัน
รถตำรวจรถตำรวจรถ
ไม่ยิง
เลย
ตำรวจรถตำรวจอีกสามคน ไอ้เหี้ยนั่นไงมาแล้วน่ะ
ทางไหน
สะพานสะพาน
เห็นแล้วเห็นแล้ว ถ้ากูยิงตายจากตรงนี้นะกูโคตรเท่
ตรงไหนพี่ดุยตรงไหน
ตรง
เลย
นะ
สะพานน่ะ
เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว
สะพานนะ S S E กำลังลงน้ำกำลังลงน้ำมา
เจอแล้ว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 
เฮ้ย
ทางเรา
ไหนวะถูกศพอยู่ไหนวะ
เฮ้ย
ทางมาเลยพี่มันลงน้ำมาโผล่ทางเราแล้วรถตำรวจแล้ว
มาที่มาที่เข้าเลยรถตำรวจมา
มันลงน้ำแล้วเนี่ย
เฮ้ยมัน
ระวังระวังมันขึ้นมานะสไนด์นั่นมันมาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้วมันมานี่เนี่ย
มันมีสไนด้วยเหรอ
ไปนู่นแล้วไปทางหมอก
เออมันมันมองอยู่มันมองอยู่มันมองอยู่
โอ้ยมารับด้วยเหรอหนูนี่ผมวิ่งอยู่ไกลโคตร
ไป
มัน
โคตร
ทางขอบ
มองเราอยู่
ไกลเลย
แก๊สละ
มันมองเราอยู่
วิ่งขอบแก๊สไปแล้ว
อ้อมคนละทางอ้อมคนละทาง เหมือนมันลงรถแล้วว่ะ
อืมมันลงรถดักขอบแล้ว
พี่ครับเดี๋ยวผมเติมน้ำมันให้จอดก่อนพี่
ไม่ หาดิหาดิ
ไปเลย
อยู่ไหนวะ อยู่ในรถเหรอ
ในแถวนั้นแหละ
พี่ว่าตรงพุ่มอ่ะพี่ไม่เห็นนะ
มันทะลุหมอกไปปะวะ
เฮ้ยระวัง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 
นี่ไงนี่ไงเห็นแล้วเห็นแล้ว
ทะลุหมอกทะลุหมอกแน่เลย
โอ้โหเหี้ยแล้วมันขึ้นมาเอาคิงคนเดียวด้วยนะ
โอ้เยอะเยอะเยอะ
อู้เห็นแล้วเห็นแล้วอือหือ
ไอสัตว์เอ้ย
S S W S W ข้างหลังเราเลย
เฮ้ยใจเย็นโหล เราก็อยู่ใน จะดู
ไป ช่วยหน่อยดิ ระวังระวังอย่าใจเย็นใจเย็นอย่าตายนะ
โอ้ยโอ้ย
ใจเย็นใจเย็น
ไม่เห็นตัวเลย
นิวซุ่มอยู่พุ่มนี้แถวนี้ก็ได้
snipe อ่ะ snipe ยิงดิ
ไป
snipe อ่ะ
หาที่ยิงไม่ได้เลย ไม่เห็นตัวด้วยตอนนี้
โอ้มีโนระเบิดด้วย ระวังระวัง ระวังมันอยู่ข้างหน้าเดี๋ยวพี่อ้อมข้างข้างข้างให้ ยิงไว้ยิงไว้
อุ้ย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  ผมจะตายเดี๋ยวผมยิงกันไม่ได้นะแป๊บนึงปั๊มใหญ่ ใจเย็นไว้ก่อนก็ได้
ยิงไว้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  ยิงไว้หลังต้นไม้เจอแล้ว เข้าเลยเข้าเลยข้างบนอ่ะข้างบนถนนเข้าเลยเดี๋ยวพี่ยิงล่อให้เข้าเลยหลังต้นไม้
ไหนวะมันอยู่ไหนวะ
โอ้ยิงไม่ตาย
นี่แม่งมองไม่เห็นเลยว่ะ
มันเหลือตัวเดียวมันเหลือตัวเดียวพี่มันเหลือตัวเดียว
อีกตัวหนึ่งไม่ใช่พวกนี้
เฮ้ย
ผมจะตายพี่ผมจะตายผมจะตาย โอ
ปั๊มยาดิ้ปั๊มยา
ยปั๊มยาปั๊มยาปั๊มยา
พี่จะดูป่าเนี่ยอยู่ที่ต้นไม้อะฮัลโหล
เลือดเหลือหนึ่งโอ้โห
อะไรนะ
เลย
พี่เอ้ย
ปั๊มยาปั๊มยา
แม่งแต่ในไม่ได้ลั่นเลย
เฮเคโคตรทรมานเลือดเหลือหนึ่ง เฮ้ย airdrop ตกหลังผม
ระวังนะ
เก็บศพเก็บศพ
อยู่ไหนวะอีกตัวหนึ่ง
airdrop airdrop ตกหลังผม
เก็บศพเก็บศพ
พวกพี่อยู่ไหนกันเนี่ย
ชนะแล้วนี่
เนี่ยพี่อยู่เนี่ยอยู่หน้ารถเนี่ย
ชนะแล้วพี่
เอา winner พี่ชนะแล้ว
ชนะแล้ว
ไอ้เหี้ย มันออกอ่ะ
เฮ้ยไม่ชนะไม่ชนะเราเหลือสามคนมันเหลือสี่
มันขึ้น winner แล้ว
อืมบอก winner แล้วนี่ชนะแล้วดิ
เอาชนะเฉยเลย ไอ้คิงก็มีจะไหนก็ไม่เล่นไม่สู้
วะ <laughs>
จริงป่าวะชนะจริงป่าวะ ชนะจริงวะ
นั่นไง นั่นไงโมหัวเลยครับผมนี่ไง
เป็นกัน <laughs> ไงวะไอ้เหี้ย
รอแป๊บรอแป๊บ
ดัก ดิ
ฮาวะ